ก็โอเคขออนุญาตกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของปลั๊กหุ่นหมีรีวิวรถกันเหมือนเดิมนะฮะวันนี้จัดของเรียกว่า ตัวสุดในรุ่นใหม่อีกคันหนึ่งครับ เรียกว่า rare item กันอีกตัวหนึ่งนะ แม่เจอช่องไอ้ปักนี่ rare item ทุกตัวเลยนะพี่เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ เกินจริงไม่เกินจริงเนี่ยให้ผู้ชมตัดสินได้เลยนะคันนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับ เป็นเกรดรุ่น TRD ครับ เป็น 2.8 ขับ 2 นะฮะ ป้ายแดงตอนนี้เปิดกัน1.7 ล้านนะ ถ้าเป็นขับ 4 2.8 ขับ 4 เนี่ยถึงจะอยู่1.8 ล้านนะฮะ อันนี้เปิดกัน1.7 ล้าน 1.7 ล้านเนี่ยมาดูกันดีกว่าครับ TRD นะ ขาวหลังคาดำครับ Toyota Racing Development นะฮะ หรือย่อสั้นๆว่า TRD จะมีอะไรมาให้บ้างอ่ะให้เห็นก่อนเลยครับ อย่างแรกนะฮะ กันชนแตกต่างจากตัวธรรมดาแน่นอนครับ ป้ายทะเบียนเนี่ยเปลี่ยนกรุงเทพไม่ฟรีนะ ค่าใช้จ่ายไม่มี ตัวนี้ป้ายแดง1.7 ล้านฮะ ผมเปิดกัน 999 พอพี่ ไม่อยากใช้ดาวน์นะฮะ เครดิตดีผ่อน16,000ได้เลย ไม่มีเค17,000นะ ไม่103,000เดี๋ยวว่ากันไปเรื่อยๆครับ ดูกันไปเรื่อยๆ เข้าไปดูด้านในฮะ สีขาวเดิมนะครับ ให้ดูนะฮะ ไฟสีบอดี้พยายามทะแยง 45 องศาให้เห็นนะครับ พอถ้าเกิดมันมีบุบมีลักยิ้มพี่จะเห็นได้ง่ายนะครับ ใครบอกเฮ้ยอยากดูเพิ่มเติมวิดีโอคอลเพิ่มเติมได้เลยฮะ TRD คันนี้เป็นขาวขาว Black Roof เนี่ยขาวหลังคาดำออกป้ายแดงมีค่าสีเพิ่ม 20,000ครับ อันนี้พูดจริงๆครับเพราะผมขายโตโยต้ามาหลายปีจ้ะพี่ อ่ะ นี่เลยครับ ให้ดูนะจ๊ะ ด้านข้างสวยๆครับ ลายล้อ TRD ช่วงล่างโช้คอัพของ TRD นะ ช่วงล่างของเขานะ โช้คเป็นของเขานะครับ อ่ะ ให้ดูบั้นท้ายนิดนึงครับ นี่เลย 2.8 TRD Sportivo แต่ว่าไม่มี Sigma 4 ครับ เพราะเป็นขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อฮะ ดูด้านในหน่อยนิดนึงครับ ฝาท้ายประตูไฟฟ้า auto liftgate ครับ มี anti-jam ป้องกันการหนีบให้ด้วยครับ โครงสร้างร่องรางสันพวกนี้เดิมครับ เจอโดนเจอย้อมเจอกอ เช่นเคยครับปาคุณหมีซื้อขึ้นเต็มราคาครับผมกี่มิติไม่รู้เนี่ยพี่ มาไงผมไม่ได้แกะขายนะ มั่นใจเลยครับใน Shopee Lazada นี่อยู่ประมาณ 5,000 เนี่ยมีแน่นอนนะครับมาให้ดูสภาพว่าความใหม่ของตัวเบาะนะฮะ ก็แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยปะไปเรื่อยๆแล้วกันลำโพง JBL 9 ตัวมี TRD มันมี JBL มาให้นะครับ อ่ะเมื่อกี้ดูบอดี้ด้านซ้ายเสร็จแล้วปุ๊บดูบอดี้ด้านขวาหน่อยนิดนึงแล้วกันครับ นี่เลยไม่อยากใช้ดาวน์ไม่อยากใช้ค้ำก็ผ่อนกันไปเดือนละประมาณ16,000 17,000นะฮะก็ save ไปเยอะนะ ป้ายแดงมัน1.7 ล้านใช่ป่ะ ก็ตีสั้นๆเลยครับ คันนี้ตกประมาณล้านหนึ่งฮะ999 นะฮะ จัดโอนไม่เก็บสดไม่ VAT ก็ save ไปประมาณ700,000ประมาณนี้ครับ เบาะอันนี้ก็จะเป็นสีดำแต่ก็ได้สีแดงนะฮะ แล้วก็เบาะคาดแดงมาด้วย TRD จะเน้นแดงครับ ไม่รู้จะแดงไปไหน นี่ข้างหลังยังแดงแค่นี้นะ ดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้าเลย power outlet ทุกอย่างเลย ตัวปลั๊กชาร์จไฟอะไรพวกนี้มีครับ เสียบอะไรก็ได้ เสียบหม้อหุงข้าวบ้างได้เลยพี่ อ่ะ ด้านข้างครับกาบดำๆนะฮะ เนี่ยดูร่องดูสันพวกนี้ครับ ไม่ได้มีละอองสีไม่ได้ไปสาดอะไรพวกนี้มานะ ร่องทุกอย่างชิดเท่ากันหมดนะฮะ ไปไล่ดูกันหน่อยนิดนึง นี่ครับ ตัวแผงประตูข้างนะฮะ อ่ะ scuff plate ไม่ได้แกะ ลกตาหน่อยนะ แต่ผมเอามาลองให้ครับ ผมขับมาเมื่อกี้ผมเลยเอาหนังสือพิมพ์มาลองไว้นะฮะ ไม่อยากให้รถมันเลอะในตอนผมขับแม้กระทั่งเลอะรองเท้าผมเนี่ยนะครับ ก็ไม่อยากให้มันเลอะเลยนะ ก็เรียกว่าใส่ใจเท่าที่ทำให้ได้จริงๆครับ เนี่ยฮะพวกนี้TRD พวกนี้จะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับ แม้กระทั่งตัวเบรกมือก็ยังหุ้มเกียร์เป็นหนังสีแดงมาให้นะ ดูดิ มี telematics มาให้ครับ มี DT Connect ของระบบ Toyota ครับ รถหายอยู่ที่ไหนตามได้หมดนะฮะ เช็คได้หมดนะครับ แล้วก็ปล่อย Wi-Fi ก็ได้เนมีให้นี่ครับ นี่นี่นี่ให้ดูนี่หน่อย อันนี้ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ตอนผมขายอยู่อันนี้คือกล้องหน้ารถติดมาจากศูนย์บริการนะครับ อันนี้เป็นหมื่นฮะ เจ้าของเก่ามาติดมาผมไม่เคยแกะถอดขายนะ ให้ดูสกลาดหลังคาพวกนี้หน่อยครับ รถมือสองพี่ ฟังก์ชันส่วนมากรู้กันอยู่แล้ว ดูเนี่ยครับ เน้นสภาพครับ เพราะเสน่ห์ของรถมือสองเนี่ยมันก็คือว่า มันมีคันเดียวในโลกฮะ มันมีสภาพเดียวในโลกครับ นี่ฮะ หลังคาสะอาดนะครับ คอนโซลพวกนี้ อ่ะให้ดูนะครับ ไม่ร้าวไม่แตกนะ วัสดุทุกอย่างที่เป็น soft touch ก็ยังเป็น soft touch อยู่สีแดงจ๋านี่ครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยสภาพภายในเอี่ยมครับ เลขไมล์103,000ครับ แจ้งตามตรงครับพี่ แล้วก็cruise control มีตัว paddle shift อันนี้มีให้ sequential shift ปรับเป็น manual mode อันนี้ก็มีให้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักของตัวรถเราดีกว่าครับต้องดูโครงสร้างครับ ไปไปไป TRD ยังไม่มีโช้คอัพเหมือนไอ้นี่นะ ยังไม่มีเหมือน Legender นะอ่ะให้ดูก่อนเลย ฝาโปรงเดิมนะฮะ สวยๆฮะ นี่ครับ โครงสร้างถ้าไม่เดิมผมซื้อขึ้นเต็มราคาเลยครับ น็อตไฟหน้าไม่ได้เกาะคานซับในตรงนี้ นี่ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ เดี๋ยวนี้ไอ้พวกรถโดนๆนะมันทำกันเนียนกันดีดูไม่เป็นนี่โดนมันได้เหมือนกันนะเนี่ยครับ คานข้างในตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคานในคานซ้อนนะครับ ต้องเป็นเนี่ยมันต้องเป็นชิ้นเดียวไม่มีสีอื่นแต้มมาเลยนะฮะอย่าไปเชื่อนะ บางทีเดี๋ยวนี้แม่งเม็ดองเม็ดอาร์คแม่งเอาตูดยางลบมาจิ้มกันเยอะนะพี่นะ ต้องดูดีๆต้องดูดีๆแล้วกัน หลายอย่างให้ประกอบครับ แต่ของผมรับประกันให้นะครับ marker QC พวกนี้อยู่ครบนะของเดิมนะครับหม้อน้ำเดิมนะ อันนี้อนุญาตแผ่นเพจเดิม นี่ อันนี้ก็เดิม มาดูรถได้เลยพี่ใครอยู่ต่างจังหวัดนะฮะตรวจได้เลยก่อนเซ็นรับรถนะฮะไม่ได้มัดมือชกนะฮะมีน้าเข้าไปด้วยนะฮะป๋าผมไปด้วยนี่ ค้ำโชคมนุษย์ ให้ค้ำฝากระโปรงมนุษย์ มือนึงมันถือกล้องไง มันเลยเปิดไม่ได้นะพี่นะ อ่ะฝากไว้ด้วยครับย้ำนะครับทุกคันผมไม่มีมัดมือชกนะลูกค้าเนี่ยดูรถก่อนได้แม้กระทั่งอยู่ต่างจังหวัดนะไฟแนนซ์แอปพูผ่านแล้วลองขับก่อนจ้างช่างมาดูก็ได้มาเซ็นก่อนเลยก็ได้เอ้ยก่อนเซ็นรับรถนะมาดูมาขับอยากดูเลยเต็มที่ได้เลยพี่ผมมีน้าเขาไปด้วยนะครับรับประกันให้นะฮะ ไม่มัดมือชกด้วยนะครับใครตามหาแบบนี้อยู่ก็ฝากติดตามไปด้วยครับส่วนวันนี้ปลั๊กคุณหมีลาไปก่อนเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ